สวัสดีครับพี่ๆวันนี้เราพบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาดก89ดกนะครับ ตัวที่ว่าอายุน้อยนะครับ ที่ต้อมหว่านว่าจะได้ฉีดยาคุมค่านะครับสงสัยยังไม่ได้ฉีด ฝนตกเมื่อคืนครับ ไม่หยุดเลยครับยันเช้านี่อยู่เลยนะครับนี่ ก็น่าจะอัดน้ำเลยนะครับ สภาพนี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวอัดน้ำเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูว่าจะทันกับอันหลังหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอันหลังเนี่ยซิเนียใน20 21 วันแล้วอันนี้ก็ประมาณ 7-8 วัน นะครับ ก็เดี๋ยวน่าอาจจะไล่ๆกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไออัปเดตอีกทีนึง เพราะว่าตอนแรกต้อมว่าต้อมจะฉีดยาคุมค่าวันนี้ ได้ประมาณ8คือข้าวถ้าแตกใบที่2แล้วว่าต้อมจะฉีดคุมค่านะครับ แต่ก็ต้องดูที่ต้นข้าวด้วยนะว่าต้นข้าวเรา โตพอไหมนะครับ ที่ว่าเราจะฉีดคุมค่านะครับ การฉีดยาคุมเลนกับคุมค่าเนี่ย อย่างที่ต้อมบอกนะครับ ว่าหลายๆคลิปเลยว่าคือถ้าเราฉีดคุมเลนได้หรือถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนยังไม่เคยยังไม่กล้าฉีดคุมเลนต้อมแนะนำให้ฉีดคุมเลนดีกว่า แต่คุมเลนน่ะมันจะมีข้อดีข้อเสียคือข้อดีก็คือว่า หญ้าเนี่ยจะขึ้นน้อยมากนะครับ ก็คือเหมือนแบบว่าเราหว่านข้าวได้ไม่เกิน3วัน เราก็ฉีดคุมเลน แต่น้ำในนาเราต้องแห้งเลยนะครับ ถ้าตรงไหนเป็นปากเป็นแอ่งอ่ะมันจะหยิกนะครับรากจะงอนะครับจะเน่านะครับ แต่ถ้าไม่มีแอ่งน้ำเลยอ่ะเราสามารถคุมเลนได้เนี่ยแล้วจะทนมากเพราะเผื่อไม่ต้องมาคุมค่าเลยนะครับอัดน้ำประคองอยู่ให้ได้ประมาณ 20-25 วันเนี่ยเราก็ทำการใส่ปุ๋ยได้เลย นะครับ แต่ถ้าเรามาคุมค่าถ้าเอาไม่อยู่เราต้องมาเก็บอีก แต่บางเจ้าก็คุมเลนแล้วก็มาคุมค่าอีกทีหนึ่งก็ไม่มีเลยเหมือนกัน อันนั้นก็2รอบก็แล้วแต่เนาะ ก็คือถ้าถามต้อมนะครับ ต้อมอยากจะให้คุมเลน แปลงนี้ที่ไม่คุมเลนเพราะหนึ่งหน้าดินเละมากนะครับ หน้าดินเละจัดก็เลยปล่อยแล้วก็เราก็เลยต้อมก็เลยเดินดูว่าหญ้าไม่ค่อยเห็นมีไม่อะไรต้อมก็เลยปล่อยมันเรื่อยเรื่อยถามว่าถ้าเจอดินโคลนแบบเละๆ <coughs> หน้าดินเละ มันจะเป็นอะไรไหมถ้าเราฉีดคุมเลนนะครับ ถ้าจมมากๆนะครับ ถ้าจมเลยอ่ะ ถ้ามีน้ำขังครับเป็น <coughs> แต่ถ้าไม่มีน้ำขังอ่ะไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาแต่แปลงเนี้ยขี้เลนเยอะจมเลนเยอะ นะครับ ก็ได้ขนาดนี้นะครับ เขียวขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว มารอดูนะครับ ให้ได้ประมาณสัก 20-25 วันนะครับ ใกล้ๆเดือนเดี๋ยวต้อมอาจจะอัดปุ๋ยนะครับสำหรับตัว89ดกตัวนี้นะครับ มาดูกันว่าอายุเก็บเกี่ยวประมาณเท่าไหร่กันแน่ในฤดูหนาว แต่ดูแล้วสู้หนาว นะครับ ที่ต้อมดูมาสู้หนาวทนหนาวเมล็ดใหญ่ยาวด้วย นะครับ ส่วนที่พี่น้องๆท่านไหนนะครับ สนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากกระชากกอนะครับ หรือเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยธาตุรองเคมี หรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับ ติดต่อสอบถามทางข้อความต้อมได้เลย หรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับ ในช่อง YouTube นะครับ 0994199366 0994199366